บารอนเกิดว่ะ
ยังโหเราเกิดทันอยู่
ทันไกเฮีย
อ้าวอ้าวอ้าวพูดอย่างนี้ใส่พี่ตั้มกูเดี๋ยวก็โดนแบนออก
ลิงเฮียอะไรสัตว์กูไปอยู่เลยใจเย็นดิ
ไปดิ
แม่เย็ดกูวิ่งไปคนเดียวนะ
ปากหวานด้วยปากหวานปากหวานที่ตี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 
ไอสัตว์เด้
ให้มันรู้ให้มันรู้
โอ้ยเฮียมันยังไม่เอา
เอาแล้วเนี่ยไอ้เฮียไม่เอาเฮียอะไร
มึงแฟดไปแฟดไปตีดิแฟดไปตีดิรอเฮียเลย
ดูครับดู
อันตีอันตีอันตีเฮียตั้มมันตี
นี่เป็นไง
บาลอนได้
เฮียแล้วเฮียกูตายสัตว์ไอโอมารับกูหน่อยเพื่อน
เป็นไง รับอยู่
ทำดี
เป็นไง
เฮ้ยแอดไปไหน
อย่างหล่อไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูว่าเอาอะ
ช็อตเมื่อกี้นี้
มึงทุเรศสัตว์อะ
เป็นไง
ปั่นเฉยเลย
อัดคลิปไว้ด้วย
มา
เจอกัน Facebook